ให้นักเรียนเขียนตามคำบอกห้าคำดังต่อไปนี้ค่ะ คำที่หนึ่ง อาเจียน คำที่สอง กาน้ำ คำที่สาม เข็มฉีดยา คำที่สี่ ไข่พะโล้ และคำที่ห้า คำว่า คัดลายมือ ทวนอีกครั้งค่ะ คำที่หนึ่ง อาเจียน คำที่สอง กาน้ำ คำที่สาม เข็มฉีดยา คำที่สี่ ไข่พะโล้ และคำที่ห้า คำว่า คัดลายมือค่ะ